เมื่อกี้ผมไปที่ร้านค้ามานะ ไปเห็นเจ้านี่ครับ เห็นอยู่ที่แผง มันถุงละ 5 บาท มันจะเป็นประทัดหรือว่าเป็นพลุอะไรสักอย่างหมุนๆ เนี่ยนะ ก็เลยลองซื้อมาดู เนี่ย สองลูก 5 บาท ไม่รู้มันจะหมุนหรือว่าจะอะไร แต่ก็เป็นสัญญาณว่าใกล้ฤดู ใกล้ไอ้เทศกาลลอยกระทงขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะจุดให้ดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะแตกหรือว่าจะหมุนหรือว่ายังไงนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะมาจุดกันแล้วนะ โอ้ย นี่นะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยนะ เดี๋ยวมาลองจุดกันดูนะ ว่ามันจะหมุนหรือมันจะยังไง โอ้ย ตัวหนู อ๋อ มันหมุน อ๋อ นี่เหรอ เฮ้ย อาจจะแตกนะ <laughs> มันแตกเว้ย
มันหมุนก็แล้วมันแตก
เออ มันหมุนแล้วมันแตกว่ะ ทีแรกผมนึกว่ามันจะหมุนเฉยๆ นึกว่ามันจะไม่แตก <laughs> หลังจากมันหมุนแล้วสุดท้ายมันก็แตกเหมือนกันนะ นี่ อันตรายครับ ต้องจุดห่างๆ ที่โล่งๆ ไป
โอ้ย
โอ้ยเลย